ธันวาเด้อกายสิ้นมกราเข้ามาต่อเปลี่ยนอีกหนึ่ง พ.ศ. แล้วละเนาะพี่น้อง ว่าเลยล่วงอีกหนึ่งปี
โอ้ แต่นกยังฮ้องนำเลยอะ
ยังบอกนำเลย อุ้ย ผมบ่ว่า เอาละเด้อหานี่มันเปลี่ยนแต่ พ.ศ. แต่จิตใจของคนเฮาอย่าเปลี่ยนแปลงว่าเด้อท่าน ทุกหน่วยงานว่านั้นประกาศข่าวเป็นวันหยุด ทุกๆ คนลาวหรือไทยกะส่วนเฮนอหาห้อง เสียงผู้ดังกึกก้องฉลองชัยมื้อปีใหม่ ลาวหรือไทยทุกถิ่นที่ดีใจล้นละพองหู เตรียมตัวไว้ว่าโอสิกลับต่าวเมืองอีสานพุ้นแล้ว เพิ่นเตรียมงานไว้คอยรอ ผู้สิคืนนอเมือบ้าน วันหยุดงานคันหลายมื้อ คือสงกรานต์กับปีใหม่ ฟ้าวเตรียมตัวเร็วไว เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ากับของต้อนให้คู่คน ขี่รถไฟกะอั่งล้น ขึ้นรถยนต์กะแน่นอั่ง บางคนนั่งรถตู้เมือบ้านกะส่วนหลาย ทางน้องพี่เด้ออ้ายผู้ที่เพิ่นมีรถนี่แล้ว สิขึ้นเมือยามใดกะด่วนไวนอเร็วฟ้าว สิกลับคืนแดนดาวยามใดสำบายนี้ ผู้ที่เพิ่นบ่ทันมีขี่รถไฟนั่งรถตู้รถทัวร์ได้กะว่าดี เอาละเด้อหานี่ คันคืนเต้าอย่ามัวหมอง ฟ้าวเตรียมสิ่งหาของที่เตรียมการละนอเอาไว้ เสื้อสีงามซื้อมาให้ดอกตายาย พ่อกับแม่เสียกะแลงเด้อว่านั่นของขวัญให้แม่เจ้าของ ทางญาติเด้อพี่น้องเพิ่นสิส่องดอกแนมทางเด้อพ่อเด้อ
เอา <laughs> คือดัง โอ้ย เบ็ด
พี่น้องเพิ่นสิส่องดอกแนมทาง
พากันมาแต่วัน
เนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆ
เตรียมงานไว้คอยรอผู้สิคืนมาบ้าน เพิ่นเตรียมงานไว้คอยถ้าผู้สิมามื้อปีใหม่ เตรียมฆ่างัวโตบักใหญ่ปลาดุกนาย่างไก่บ้าน แม่ลาวย่านบ่ได้กิน ปีเก่าพวมสิสิ้นปีใหม่สิมาถึงนี่แล้ว
ว่าจะไป
เบรกไว้ก่อน เบรก
ปีเก่าพวมสิสิ้นปีใหม่กำลังมา เพิ่นตั้งตารอคอย ผู้สิคืนมาเมือบ้าน เพิ่นเตรียมงานไว้คอยถ้ามีสาโทพร้อมเหล้า ปลาเบียร์ซื้อมาว่านั้น แม่เราย้านบ่ได้กิน ปีเก่าพวมสิสิ้นปีใหม่สิมาถึงนี่แล้ว ให้สวยใสเรืองเรือง สู่สู่คนว่าเด้อท่าน ปีหนึ่งได้เมือบ้านคือสงกรานต์กับปีใหม่ ฝากเสียงลำไปทั่วไทย ผู้อยู่ไกลเด้ออยู่ใกล้ คันฟังแล้วให้ม่วนหู เมาเหล้าแล้วอย่าสิเล่นหนังบู๊ชกต่อยนอตีกันเด้อพี่เด้อ ให้ฮักกันแพงกันทุกๆวัน สัมพันธ์เพิ่ม
ลุงหน่อยเป็นผู้ลำ
ให้คอยเติมแต่รอยยิ้ม โลกของเฮาสิน่าอยู่ มีแต่พี่เด้อแต่น้อง ให้ลองยิ้มเข้าใส่กัน
ไลฟ์สด ไลฟ์สด
กินปีใหม่แล้วว่านั้นสิหันเต้าดอกคืนกลับพุ้นแล้ว
มีการพักยก
สู่ถนนสายเดิมวันที่เคยมาเนายัง บ่าวปีชาเป็นกำลังใจให้ดอกคนไทยทุกท้องที่ ปีเก่าผ่านไกลหนี ปีใหม่มาฮอดแล้ว ปีใหม่มาฮอดแล้ว แซวแซวส่องสลองกัน เดินทางออกจากบ้านได้กลับเต้าสู่เมืองกรุงพุ้นแล้ว ให้ปลอดภัยทุกสายทาง อย่าได้มีหนอภัยหาย ชาวอีสานทั้งเหนือใต้ปลอดภัยทุกหม่องบ่อน ละกลับคืนสู่มหานคร ขออวยพรให้ทุกท่านมั่นหมานแท้ ว่าผู้คนฮาโอ้ย ฮะโอฮะโอฮะโอ้ย เวลา
จบแล้ว จะมาจ้องทางไหน